สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ หลังปีนะครับ ปี 67 มาแล้ว นี่ปี 68 ต้นปีนะครับ รถตู้นะครับ ก็มีสต็อกให้นะครับ แน่นๆเลยนะครับ หน้ายาว หน้าสั้น หน้าเดิม มีครบหมดเลยตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับ ใครหารถตู้นะครับ พร้อมใช้เกียร์ออโต้และเกียร์ manual นะครับ บอกเลยว่ามีให้ครบทุกแบบนะครับ เป็นรถหน่วยงานก็มีรถบ้านก็มีนะครับ ครบเลยเนาะ แล้วที่สำคัญนะครับ รถพวกนี้ใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้มั่วซั่วนะครับ ใช้งานบนเส้นทางประจำเท่านั้นนะครับ ป้ายฟ้าไม่ใช่ป้ายเหลืองนะครับจะว่าเป็นรถป้ายฟ้านะครับ <coughs> ป้ายฟ้าคือรถบุคคลใช้นะครับ รถบุคคลใช้นะครับ ไม่ใช่รถเรียกว่าสาธารณะนะ รถเนี่ยเอาไปใช้งานนะครับได้นะครับ เรียกว่าจะวิ่งนะครับ งานบวชงานแต่งงานพวกปฏิบัติธรรมได้หมดเลยนะครับ หรือนะครับวิ่งรับส่งคนงานก็ได้เช่นกันนะครับ ใครนะครับที่สนใจรถมือสองติดต่อหาไปได้นะครับ เบอร์ 0947894848 นะครับ ใครที่หารถสักคันอยู่นะครับ หาเป้ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ รถนะครับบอกเลยว่าทุกคันสภาพเดิมนะครับ ในภาพนะครับไม่มีการปรับปรุงหรือแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เห็นสดๆเลยนะครับ เหมือนเป็นการถ่ายทอดสดให้ดูเลยว่ารถที่เรามีขายเนี่ยตรงปกจริง ๆนะครับ รถทุกคันมาตรฐานรถเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อตัวรถหรือจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ กับไมค์กอไมค์กับสีแน่นอนนะครับ รับประกันให้เลยนะ ผมบอกเลยนะครับ เราขายรถเราซื้อรถราคามาหลักล้านมาทุกคันนะ ตรงนี้หลักล้านนะครับ ยังไม่รวมรถรุ่นอื่นๆอีกนะครับ รวมแล้วเนี่ย500-600 ล้านนะครับ อันนี้คือแค่คร่าวๆนะครับ ดังนั้นนะครับรถที่เรามาขายทุกคันเราไม่กล้าเอารถแบบเกรดโหลๆเกรดต่ำๆเข้ามาแน่นอนนะครับ เรามีมาตรฐานเรื่องรถมือสองนะครับ ไม่งั้นเราไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของคุณภาพนะครับ เกรด A แล้วก็1เราเป็น top นะครับ1ใน 3,000 นะครับ dealer นะครับที่แข่งกันเรื่องคุณภาพรถนะครับ เราขายรถเนี่ยได้มาตรฐานนะครับ ไปประกวดแล้วนะครับ ในเรียกว่า ในประเทศเนี่ยทั้งหมด 3,000 กว่า dealer นะครับ เราได้อันดับหนึ่งนะครับ มีรางวัลด้วยนะครับ มีรางวัลด้วยให้ดูด้วยว่าเราขายรถเนี่ยได้มาตรฐานจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปเนี่ยเดี๋ยวตัดภาพมาให้ดูนะว่าเราได้รางวัล Performance Award นะครับ แล้วก็พวกคุณภาพรถเนี่ยเดี๋ยวเอามาแปะให้ในคลิปเลยนะครับ ให้ดูนะครับ และถ้าอยากดูรถจริง ๆ นะครับพร้อมกับป้ายนะครับ ตัว รางวัลเนี่ยเดี๋ยวมาดูได้เลยที่บริษัทนะครับ ที่บริษัทมาดูได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เรามีให้ดูทุกอย่างนะครับ เอกสารจดถูกต้องนะครับ เราขายมา 24 ปี ไม่ใช่เพิ่งขายนะครับ เราเป็นบริษัทใหญ่นะครับ ไม่ใช่เต็นท์ข้างทางเต็นท์ใบใดทั้งสิ้นนะครับ เรามีที่ตั้งของตัวเองนะครับ มีโชว์รูมแบบนี้เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ ทั้งหมด 3 สาขานะครับ 3 สาขา 400 กว่าคันนะครับ เซลล์ 40 กว่าคนแย่งกันขายนะครับ บอกเลยรถทุกคันเกรด A มาตรฐานทุกคัน และบอกเลยว่าเป้นะครับ เป็นช่างรับตรวจรถรับดูรถอยู่ด้วยนะครับ เป็นช่างอยู่แล้วนะครับ เรื่องรถสบายใจได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เป้ดูแลจัดการให้อ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเป็นหน้ายาวคอมพิวเตอร์นะ ผมบอกเลยนะครับ1,170,000เป้ก็มีให้นะครับ 1,100,000ก็มีให้นะครับติดกล้องหน้าให้แล้วบางคันมีกล้องหน้าบางคันไม่มีนะครับก็อยู่แต่ละคันเลยนะครับอย่างคันนี้ทำเบาะมาแล้วนะครับทำเบาะนะครับเบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะครับ นั่งไม่สบายทำความสะอาดยากอันนี้ก็บอกเลยว่าเป้จัดให้นะครับเอาเป็นเบาะหนังไปเลยเบาะหนัง3แถวนะครับเบาะหนังสีเทา3แถวแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมนะครับรถเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเบาะด้านหลังพับได้นะครับพับเอนหน้าหลังได้ แล้วก็ถังดับเพลิงมีให้ครบนะครับกล้องหน้ามีพร้อมกล้องหลังมีพร้อมมีจอให้พร้อมแบบนี้เกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆนะครับ รถเดิมสภาพเดิมนะครับตัวหน้ายาวคันนี้1,100,000 บาทนะครับ1,100,000 บาทนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณนะครับประมาณนะ100,000กับอีก 80,000 โลมี 180,000 โลกับ 170,000 โลนะครับไมล์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับรถใช้งานนะครับประจำทางเท่านั้นเลยนะครับทะเบียน 4762 ยังว่างนะครับสนใจซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับติดต่อบอกไปได้นะครับคันนี้ติดจองแล้วนะครับลูกค้าจองซื้อสดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูแลให้อย่างดีเลยนะครับส่วนอีกคันหนึ่งทะเบียน 4760 หน้ายาวนะครับคอมพิวเตอร์เครื่อง 2,800 163 แรงม้านะครับเกียร์ออโต้นะย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะครับไฟหน้า multi โคมใสๆใหม่ๆเงาๆวิบๆแบบนี้เลยนะครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคันของเหลวอย่าเปลี่ยนให้1,100,000เหมือนกันได้ปี 19 ไมล์ 170,000นะครับ ไมล์ 170,000 ปี 19นะ ใครหาอยู่นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ 0947894848 นะครับเบาะหนังเหมือนกันนะครับให้ดูด้านในนะครับ ได้เบาะหนังเหมือนกันนะครับให้ดูเลยนะครับเบาะหนังนะครับสภาพใหม่กริปมาหนาตึงๆแบบนี้นะครับไม่ยับไม่ย่นนะครับยังใหม่กริปเลยนะครับเหมือนถอยจากป้ายแดงมาแอร์เย็นฉ่ำนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแอร์เย็นฉ่ำจอมีกล้องมีให้พร้อมให้ครบแบบนี้นะครับรถเดิมไม่มีชนนะครับไม่มีชนนะครับไม่มีต่อไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับใครที่หาอยู่ก็ติดต่อบอกไปได้นะครับ 0947894848 นะครับนี่คือหน้ายาวนะครับและก็เป็นตัวพวกรถเนี่ยคอมพิวเตอร์นะครับหน้าสั้นหน้าเดิมเครื่อง 3,000 เป็นตัวเครื่อง D4D นะครับก็มีให้นะครับ 699,000 นะครับ 689,000ลดราคามาปี 17 ไม่แสนเดียวนะครับ 689,000 นะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ manual นะครับเกียร์ manual นะครับ5 speed นะครับเอาตัวเครื่องของตัวนี้เลยครับรีโวมานะครับตัวนี้นะเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะแต่ต่างในเรื่องของ CC นะครับ CC นะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกันนี่นะครับเอามาใส่ในเรื่องในตัวของรถคอมพิวเตอร์นะครับไฟหน้า multi ไฟตัดหมอกมีให้ครบกระจังหน้าโครเมียมนะครับ2ชั้นใหญ่ๆเงาๆแบบนี้นะครับ รถเดิมสภาพเดิมไม่มีชนกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับปี 17 เบาะผ้านะครับปี 17 เบาะผ้าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ ด้านหลังนะครับสภาพเดิมนะกระจกนะครับนี่ติดฟิล์มมาให้แล้วครบๆนะครับติดฟิล์มกรองแสงมาให้ครบๆเลยนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ตัวพวก เรียกว่ารับประกันเนี่ยว่ารถเดิมไหมบอกเลยว่าเราขายรถเดิมนะครับรถเดิมไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับและก็มีไฮไลท์อีกคันหนึ่งรถแต่ง VIP นะครับคอมพิวเตอร์แต่ง VIP เครื่อง 2.8 นะครับนี่เลยหน้ายาวสีขาว 1,200,000 บาทนะครับแต่ง VIP มาให้พร้อมนะครับ VIP เนี่ยจะมีในตัวหน้ายาวในคันนี้1คันแล้วก็มีหน้าสั้น1คันนะครับนี่คือแต่ง VIP มาอย่าให้ดู2คันนี้เลยนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับปี 19 ไมล์แสนเดียวนะครับ1,200,000 บาทนะครับแต่ง VIP มาให้พร้อมคันนี้จัดทรงลงแม็กเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ คันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ4เส้นไฟหน้าทำมาใหม่แล้วไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับนี่ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เห็นไหมครับมีไฟ daytime เป็นแมกกาโพดมาให้แบบนี้นะครับทะเบียน6217คันนี้นะครับปี19เอามาดูด้านในกันด้านในเป็นยังไงนะครับ auto door เอารถล็อกนะครับขออภัย เสีย self มากเลยรถล็อก อ่ะ ปุ่ม auto door ด้วยนะครับ เอางั้นตัวด้านในคือแต่ง VIP เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้พร้อมขี่มีกล้องหลังให้ครบนะครับมาดูอีกหนึ่งคัน นะครับดูก่อนว่าเป็นเกียร์ออโต้ไหมนะครับเกียร์ manual นะครับมีจอให้ครบ 769,000 คันนี้นะครับ 769,000 ปี 18 นะเอาราคาดีด้วยนะครับราคากลางได้อันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับรถตู้หน้าสั้นฟรีดาวน์ได้นะครับไมล์120,000ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 0947894848 เกียร์ manual 5 speed มีจอยใหญ่ให้ครบแบบนี้นะครับ เบาะหนัง3แถวทำมาใหม่แล้วไม่ใช่เบาะผ้านะครับ มีให้ครบๆเลยนะครับ แล้วก็มีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ 849,000 เครื่อง 3,000 849,000 ผ่อนงวดละ 13,000 14,000 นะครับ 13,000 14,000 นะครับคันนี้นะครับมีดาวยิ่งดีนะครับมีดาวยิ่งดีนะครับถ้าพนักงานบริษัทรายได้สัก 3-4 หมื่นขึ้นไปคันนี้ก็ออกได้นะครับออกได้ถ้ายอดจัดเหลือก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับ ใครหารถตู้ไว้ใช้งานสักคันนะติดต่อมาได้เลยจะบริษัทจะบุคคลซื้อได้หมดนะครับซื้อได้หมดเลยนะครับเอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากอยากรู้นะครับว่าจะออกรถอะไรยังไงบอกไปได้เลยอย่าไปจัดการให้คันนี้ปี 19 เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้กระจกปรับพับไฟฟ้ามีจอให้ครบมีกล้องให้พร้อมนะครับนี่จอมีเครื่องเสียงมีครบเลยแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้นะครับสภาพใหม่ๆเบาะหนัง3แถวหมอนใหญ่นะครับเบาะหนัง3แถวนะครับรถเดิมสภาพเดิมน็อตไม่ขยับนะครับเลขไมล์100,000กับอีก 28,000 โลนะครับนี่สีเดิมตะเข็บเดิมนะครับนี่ตะเข็บเดิมทั้งนั้นเลยนี่สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับเกียร์ออโต้นะ 849,000 นะครับผ่อน 13,000 14,000 นะคันนี้ 0947894848 add ไลน์ดีทักหาไปได้เลยคันนี้นะครับ add ไลน์มาทักมาได้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ 719,000 เครื่อง 3,000 ปี 17 ราคา 700,000 ต้นๆนะครับ อันนี้ราคาดีนะครับ ราคาดีนะ 700,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ 719,000 แล้วดูนะครับ นี่คือรถตู้นะครับ หาเงินได้เดือนหนึ่งเกือบแสนนะครับ เอาไปวิ่งรับส่งคนงานนะครับ พนักงานบริษัทต่างๆนะครับ หรือ ธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะครับ นี่กระจกปรับพับไฟฟ้าเป็นสีเงาดำเงา งามจัดเลยนะครับ แบบนี้งามๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะผ้า 4 แถวนะครับ ภาษีพรบต่อให้ครบต่อให้ฟรีปีหนึ่งนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไปต่อให้ครบเลยนะครับ ต่อให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่เบาะผ้า 4 แถวใหม่ๆกิ๊บๆเนียนๆแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับผ่อนประมาณ 12,000 13,000 นะ 12,000 13,000 รายได้ 25,000 ออกได้นะครับ รายได้ 25,000 ออกได้นะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ 094 789 4848 นะครับ สำหรับเกียร์ manual นะครับ มีให้เลือกหลายคันนะครับ ปี 18 ไมล์ 130,000 โลนะครับ นี่ทะเบียน 7703 ปี 18 เบาะหนังนะครับ ปี 18 จะเป็นเบาะหนัง ปี 17 จะเป็นเบาะผ้านะครับ ข้อแตกต่างกันนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยจะสไลด์ได้นะครับ 2 ช่อง ถ้าเป็นปี 17 ถ้าปี 18 สไลด์ได้ข้างเดียวแบบนี้นะครับ เบาะหนังเกียร์ manual 5 speed นะครับ อันนี้แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ ก็เอาไปเรียกว่าเปลี่ยนชาร์จเอาไปชาร์จอยู่นะครับ นี่ มี built-in ด้านในมาลำโพง 4 ดอก จอมีให้ครบแบบนี้นะครับ คันนี้ซื้อเงินสดก็ได้ ดาวน์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ติดต่อหาไปได้นะครับ 094 789 4848 ปี 18 นะครับ คันนี้ปี 18 นะ เกียร์ออโต้จะอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่านะครับ คันนี้รู้สึกว่านะครับ เดี๋ยวนะ ไมล์ 40,000 ปี 19 839,000 839,000 เกียร์ออโต้นะครับ ก็ว่าอยู่นะครับ ปี 19 คันนี้ไมล์น้อยนะ ไมล์ 47,000 โล 839,000 จาก 849,000 ราคาลดลงมา 10,000 บาทนะครับ คันนี้ใครชอบนะจัดได้เลย เกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะครับเหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งแค่นั้นไม่มีคลัตช์นะครับ ไม่มีคลัตช์นะ สำหรับรถตู้นะครับ แล้วก็มีนี่เลยนะครับ ถูกสุด 600,000 กว่า เป็นตัวไฮเอทนะครับ 3.0 ตัว GL นะครับ 619,000 นะครับ ปี 18 นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ เรียกว่าขับเนี่ยลอดสะพานได้เลย หลังคาไม่สูงนะครับ เห็นไหมความต่างนะครับประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ห่างกันฟุตหนึ่งก็ประมาณ 30 เซนนะครับ เยอะนะ เยอะนะเนี่ยครับ แล้วราคาแค่619,000 เองนะครับ 619,000 นะครับ รับส่งนักเรียนสบายๆนะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual 5 speed เบาะหนังด้วยนะครับ ได้เบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ องค์แอร์ไม่ต้องห่วงครับ แอร์ระบบไฟ เครื่องเสียงนะครับแล้วก็ยางช่วงล่างเดี๋ยวเช็คให้หมดเลยนะครับปี18คันนี้นะครับ 0947894848 แล้วก็จะมีล็อตหนึ่งที่เข้ามานี่อันนี้ล็อตหนึ่งนะครับ ปี 18 เหมือนกันนะครับ 769,000 แต่ได้คือได้ทรงลงล้อมาเรียบร้อยแม็กนะครับเปลี่ยนมาให้แล้วทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนแม็กให้พร้อมยางใหม่4เส้นนะครับยางลูกค้าก็ save ได้ประมาณ 20,000 แล้วนะครับปี 18 นะครับ เบาะหนังปี 18 นะได้จัดทรงลงล้อมาอย่างสวยเลยนะครับเบาะทำมาใหม่แล้วเป็นเบาะหนังหมอนใหญ่3แถวแบบนี้นะครับเบาะหนังหมอนใหญ่นะครับสภาพใหม่กริปนะครับไม่เหี่ยวไม่ย่นสภาพเนี่ยคือใหม่กริปเลยนะครับจอมีเครื่องเสียงมีครบนะครับเกียร์ manual พร้อมจอนะครับเบรกมือ manual อ่ะ ขับง่ายขับดีนะครับหาเงินได้เดือนละเป็นแสนนะครับคันนี้ สนใจนะครับติดต่อหาไปได้นะครับ 0947894848 นะครับรถตู้มือ2นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างขวามือนะครับตรงนี้นะครับเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะแค่สต็อกแค่นิดเดียวนะครับยังไม่รวมนะครับสาขา2และโกดัง3อีกนะครับมีอีกหลายคันมีอีกเยอะนะครับลูกค้ามาเดินดูรับรองเลยว่าลูกค้าได้รถใช้แน่นอนถูกใจแน่นอนนะครับบอกเลยนะครับเรานะครับบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ จะไปเซ็นถึงหน้าบ้านได้หมดเลยเรามีบริการทั้งหมดนะครับสนใจออกรถนะติดต่อหาไปได้นะครับเบอร์ 0947894848 นะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับรถตู้มือ2นะครับวันนี้ก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ